รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดสนามเป้า
ร่วมด้วยช่วย
เดี๋ยวนี้อาจารย์ชงอาจารย์ช้างก็มาว่าเรื่องดวงกันที่นี่อ้ายตายแล้ว เขาบอกว่าปีนี้นะคะ เรื่องเงินเรื่องทองต้องระวังนะเจ๊หนุ่มเมี่ยว
เขาว่าไงอ่ะว่ามา
เขาบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินใช้ทองปีนี้
เหรอ
ถ้าใครมีเงินล้านก็ให้กอดไว้แน่นๆนะจ๊ะ ก็เห็น
มีเงินล้านให้ก่อนแน่นๆมีกลัว
ระวัง ทำไมอ่ะ
มีอยู่ 3,600 มี 3,600 จะต้องกลัวเสียเงินล้านทำไม
ว่าจะคบต่อซะหน่อยไม่คบละ
แหม
แหม
เจ๊เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตเชิญผู้มีอันจะกินนะจ๊ะไปเปิดตลาดสักนิดนึงก่อนไปเร็วๆเผื่อแฟนๆเนี่ยจะได้อานิสงส์เงินล้านบ้างเจ๊
เอามา ดีมาเปิดตลาดกันสักหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะเอา
ไป
มาสวัสดีสวัสดีค่ะ
มา ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการ
จริงๆหนูว่าเจ๊สองคนน่ะน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่ตกงานตอนนี้หรือหางานทำเจ๊โอ้
เหรอ
เศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้รับรองว่าลำบากแน่ๆหายาก
เขาบอกไอ้ GDP D เพิ่มคืออะไรไม่รู้
ฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกฉันรู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็อ้าย
เสียงอะไรนี่สิ
น้องจ๋า ไม่ต้องร้องแล้ว
ร้องอะไรอ่ะ
อ่ะยังอีกเนี่ย
หนูตกงานค่ะ
นั่นไงหมวยเล็กเพิ่งพูดถึงเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเลยคุณผู้ชมนะคุ้นไหมคะน้องถั่วต้มค่ะ
ถั่วต้มอะไรนะ
ไม่ใช่ทั่วค่ะ
เอาละมันมาพร้อมกันจะถั่วจะไข่มันก็ตุ้มเหมือนกันทำไมใครไล่หนูออกจากงานล่ะลูก
มันต้ม
คุณนายค่ะคุณนายตบหนูแล้วก็ไล่หนูออกมา
อีลำไยใช่ไหม
คุณนาย
ลำยองค่ะคุณนี่
อ่ะ
คุณพูดผิดตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ
เดี๋ยวนั่นมันในละคร มันในเรื่องละครเธออย่ามามั่วฉันรู้ว่าเธองานเยอะ
พี่อย่ามาทำเป็นกอดอกทำเป็นเหมือนคุณนายเมื่อก่อนพี่ก็รับบทนี้แหละ
เดี๋ยวนี้ด้วย อย่ามาเมื่อก่อน
หนูเห็นแล้วนึกถึงเจ๊หนูเหมียวมากเลยอะ
นี่ถ้าเป็นกอดอกข่มน้องอะไรจะเธอ
นี่ แต่ฉันอย่างนี้เลยนะฉันถ่ายใบก้อนอันแรกฉันอย่างนี้เลย
เหมือนมากเลยแล้วเสียงแบบนี้ด้วย
เอามาสิคะยังไงคะมา
ไม่น่าเชื่อว่าแค่ไข่ตุ้มอย่างเดียวเนี่ยน้องดังขนาดนี้
คือดังมากยังไงงานเยอะไหม
ไปไหนมาไหน ผู้คนทักทาย
คนไม่เรียกชื่อแล้วค่ะ
ทักไหมลูก
เรียกว่าไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้ม
อย่างนี้
อ้าวไม่เรียกชื่อ
เราว่านะ หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วตัวเองชื่ออะไรเนี่ย คนอื่นเขาเรียกแต่ไข่ตุ้มไข่ตุ้มตัวจริงเสียงจริงยังไง
อ้าวมีชื่อเหรอ
คนแม่นี่
ยังไง เอาในชีวิตจริง
มีชื่อสิคะ
ชื่อหนูว่าไงลูก
ตั้งว่าอะไร
ชื่อมินค่ะ
มินนี่เก๋ด้วยมินนี่
ว้า ว น่ารักอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้น่ารักอย่างนั้นเลย
มินอะไร
อ้าวทำไมงั้น
มินอะไร
ดำทมินค่ะ
ไหนๆก็ดังมาจากบทไข่ต้วมของหนูแล้วนะ
ไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้มค่ะไข่ตุ้มค่ะ
เริ่ม เดี๋ยวมันจะไม่คือข้างหน้าได้ข้างหลังก็ไม่ได้เอาไป
เราจะส่งไปเล่นต่อ
ที่ไหน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปที่ให้แต่งชุดนี้มามันมีเรื่องต่อจากทองเนื้อเก้า
อุ้ย
อันนี้เป็นทองเนื้อ10เลย
ตามไปดูทองเนื้อสิ
ไปดูต่อนะว่าหลังจากที่ลำยองไล่น้องออกจากบ้านแล้วละหกละเหินไปเจออะไรบ้างตามไปเลย
ตกงานมาตั้ง3 เดือนแล้วตั้งแต่ออกมาจากบ้านคุณนายลำยองเนี่ยหนูหิวและหนูก็หนาวงานก็ไม่มีทำ ไม่ได้แล้วหนูว่าหนูต้องหางานทำพี่ค่ะพี่ค่ะ โอ้ยไปไหนล่ะคะพี่โอ้ เดินนี่เลย
งานนี้ไข่ตุ้มของเราเนี่ยถ้าจะแย่แล้วล่ะไปทางไหนก็ไม่มีใครรับเขาทำงานเลยแต่เอ๊ะพี่หนวดคนนี้เนี่ยน่าคุ้นๆค่ะ ที่แท้ก็พี่เอกเฮฟวี่ก๋วยเตี๋ยวคาราบาวขาใหญ่แถวแถวเจริญรัตน์นี่เองว่าแต่พี่มีงานอะไรให้ทำบ้างไหมอ่ะ
หนูอยากได้งานทำนะคะ
โอ้ยทำอะไรเป็นบ้างอะ
ก็หนูคิดว่าหนูทำโอ้ไข่ตุ้มค่ะ
ไข่ต้มโอ้ยทำไข่ต้มไปอย่างเดียวไม่ได้หรอกที่เนี่ยต้องลีลาเด็ดต้องมีสเต็ปไม่เหมือนใคร
ก็หนูก็ตุ้มแบบลีลาเด็ดอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะพาไปสมัครงานไป
ไปค่ะไป
นี่เหรอลีลาที่ว่าเด็ดแม่ไข่ต้มเอาเป็นว่ามาดูร้านที่พี่เอกเขาจะพาไปสมัครงานดีกว่าค่ะว่าจะเด็ดขนาดไหน
ร้านนี้เหรอคะ
ร้านนี้แหละลีลาเด็ดๆนี่แหละ
สวัสดีค่ะพี่ทำอะไรคะเนี้ย
ผัดไทยนรกแตก
ผัดไทยนรกแตก
นี่แหละค่ะผัดไทยนรกแตก แล้วจะเหนือตามเขาทำไมเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อพี่อ้นค่ะเป็นเจ้าของร้านหนูหนูผัดไทยที่ใครๆก็ตั้งฉายาให้ว่าผัดไทยนรกแตกขายอยู่แถวแถวถนนเจริญรัตน์ซอย1ย่านวงเวียนใหญ่ตั้งแต่5 โมงเย็นไปจนถึงทุ่มกว่าๆก็หมดเกลี้ยงแล้วล่ะค่ะที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะมีเคล็ดลับของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้
อย่างแรกครับ เวลาเปิดร้านต้องเอาฤกษ์เอาชัยครับพนมมือ
พนมมือ
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่
รอคุณแม่ที่อยู่บ้านนอกขอให้ท่านจงมีความสุขความ ได้นานแค่ไหนคะ
เยอะเยอะไหมเยอะปะ
ได้นานแค่ไหน
ตั้งจิตให้แน่วแน่แล้วก็ตบไปเลยครับ
ว้าว ขายดี เริ่มเปิดร้านเลยค่ะพี่ค่ะ
เปิดร้านเลยนะครับ
เอาล่ะพร้อมแล้วเราก็มาเรียนรู้การทำผัดไทยให้ไฟท่วมกระทะกันเลยซึ่งวิธีการทำเนี่ยเริ่มจากการเอากุ้งลงไปสะดุ้งน้ำมันแบบนี้ก่อน
ใส่น้ำมันเข้าไปพร้อมค่ะ
ไข่ต้มพร้อมยัง ใส่กุ้งครับถือทั้งจานเลยโอเค
หนูไม่ค่อยนรกเท่าไหร่อ่ะ
ได้ครับ วิธีการกระดกครับ
ยังไงคะ
นี่ครับดันวัตถุดิบไปข้างหน้าแล้วดึงกลับมา
อ๋อดึงอันนี้กลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วนี่แหละ
แม่ทำไมพี่เขาทำมาดูง่ายจังเลยทำไมหนูทำมันดูยาก
อันนี้เป็น
ไม่ได้จริงๆอะ หนูกลัวจะโดนตากล้องเนี่ยค่ะพี่หนูยอมเลยแล้วก็ใส่น้ำซอส
ใช่ครับ ใช่ ซอสใช่แล้ว
ผู้ตายนรกจริงๆค่ะคุณ
การผัดกุ้งแบบนี้หนุ่มอ้นเขาเรียกว่ากุ้งตกนรก เขาจะใช้กุ้งกุลาตัวเครื่องซึ่งจานหนึ่งเนี่ยจะใส่กุ้งให้2ตัวค่ะ หลังจากนั้นผัดให้น้ำซอสผัดไทยเนี่ยซึมเข้าเนื้อจนได้รสเข้มข้น แล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปผัดผัดไทยกันต่อ
เขาบอกว่าลีลาต้องเด็ดลีลาต้องเด็ด
ใส่หัวหอมครับ
หัวหอม หัวหอมหาไม่เจอค่ะพี่ค่ะหัวหอมแล้วก็เต้าหู้
เต้าหู้ครับ
แล้วก็
ชายโป๊ครับ
ไชโป๊นะคะ
โอเค
แล้วก็ถั่ว
ยัง
เอายังไม่ใส่
ตัวยังไม่ใส่ครับ
ตอกไข่ไก่ลงไป1ฟองเหวี่ยงกระทะให้เป็นวงกลม360 องศาให้ไข่เป็นแพสุกเร็วไม่อมน้ำมัน
ปกติเราเห็นเขาใส่ไข่ทีหลังทำไมวันนี้ใส่ก่อนคะ
ไข่จะเป็นตัวดูดน้ำมัน
อ๋อไข่จะดูดน้ำมัน
หากใส่ไข่ที่หลังเส้นจะมัน
อ๋อ แล้วทำไมพี่ต้องเนื้อตามหนู
อ๋อมาด้วยกันนี่
จากนั้นใส่เส้นจันทร์1กำมือลงไปตามด้วยน้ำผัดไทยสูตรโบราณที่ทำเองผัดให้แห้ง
ใช้กระบวยครับกระบวย
กระบวย
ไหนครับกดเส้น
กดเส้น
นั่นแหละครับ
นี่คือเทคนิคเหรอคะ
เป็นการทำให้เส้นสัมผัสกระทะทุกเส้นครับ
มันขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันต้องแห้งทันทีครับและไม่มัน
โอ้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 
นี่ครับ
โอ้ เอาเป็นว่าแค่ดูพี่เขาทำหนูก็มันแล้วเนี่ย
มันสะใจพี่ค่ะ สังเกตนะคะว่าร้านนี้ลูกค้าเยอะมากๆว่ากันว่าผัดไทยของเขาอร่อยจริงแต่ที่รุมดูกันอยู่เนี่ยเขามาดูลีลาพ่อค้าค่ะคิดดูสิคะตั้งแต่ไข่ตู้มาเนี่ยจนถึงบัดนี้พี่อ้นยังไม่หยุดเต้นเลย
หอมกลิ่นกระทะค่ะ ไม่ต้องปรุงเลย
จริง
หนูกลับเลยดีกว่าหนูว่าพอละ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ล้อเล่น
ไหนบอกจะมาทำงานไง
ผัดไทยเส้นเหนียวนุ่มกลิ่นหอมชวนหิวแบบโบราณยิ่งกินคู่กับกุ้งตกนรกรสเข้มข้นดูแล มันยิ่งอร่อยอร่อยราคาเริ่มต้นที่30 บาทค่ะขอบอกว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะเพราะไหนจะได้ชิมผัดไทยรสเลิศแล้วยังได้ชมลีลาของพ่อค้าอีกด้วยต้องบอกว่าไอ้ลีลานี่แหละค่ะที่ทำเอากระทะพังไปแล้วเป็นกอง
เอาใหม่หนึ่ง
ไข่ต้ม
สอง
สา
ม สี่
ห้า
หก
7
7
8
8
ใบที่ใช้นี่ใบที่ 9ครับ
โอ้โห ใบนี้ที่จับไปไหนคะ
อยู่นี้ครับ มันไม่เอากระทะแล้วครับ
คือหลุดคาตอนทำเลย
ตอนทำเลยครับเลิกค่ายเลย
แล้วขายเลยบอยกลับไม่ขายแล้ว
เลิกค่ายเลย ใช่
กระทะพัง
กระทะพังครับ
ว้าย
ใบหนึ่งบางทีอยู่ไม่ถึงเดือนครับ
กระทะนี่ไม่ทนพี่เลยเพราะว่าพี่เนี่ยเอวดีมากเลย ได้โชว์แบบชัดๆดีกว่าว่าเอวดีแค่ไหนถ้าควง คอยดูนรกแตก
ว้าว ไฟมันขึ้นมาตรงไหนอะน้ำมันเหรอ
อ้นมีแฟนยังจ๊ะ
มีแล้วครับ
มีแล้ว
เอ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละแค่นี้แหละอยากรู้
ไม่มีอะไรต่อ อ๋อถ้าแบบว่าต้อง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อันนี้ไม่ใช่แค่ผัดอย่างเดียวใช่ไหมต้องไปเรียนเต้นบัลเล่ต์มาด้วยใช่ไหม
เรรีราช
เต้นธรรมดาอยู่
ผัก หัว
กิน
อ้นถ้ารำคาญก็อย่าว่ากันนะเอาตะหลิวฟาดมาก็ได้ แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อว่านรกแตกให้ครับ
พี่เอกก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ครับคุณเอกลินแซ่กวยครับ
โอ๊ย
วันนี้มา
วันนี้ก็
พี่เอกคาราบาว
พี่เอกสวัสดีจ้าพี่เอกค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
มากันหมดแต่นี้ต้องบอกจริงๆว่าของเขาแรงสมชื่อนะคะแรงขนาดที่เขามีแม่ยกด้วยนะจ๊ะมีแม่ยกเป็นของตัวเอง
อย่าบอกว่าน้องไข่ตุ้มเป็นแม่ยก
ไม่ใช่นี่คนนี้เลยเขามีแม่ยกด้วย
เอ้าเขามีแฟนแล้ว
มีจริงค่ะ
ไม่เกี่ยว
มีแม่ยกไม่รู้ว่าเป็นพ่อค้าหรือว่าเป็นลิเกนะคะช่วงหน้ามาหาคำตอบกันต่อค่ะ
มากินกะละมังกับพี่เนี่ย